เรื่องแรกเลยส่วนตัวชอบเรื่องนี้เพราะว่าค่อนข้างจะอ้างอิงจากชีวิตจริงของตัวเองได้กำลังประสบพบเจอพอดี ก่อนเล่าเรื่องขอแวะเล่าเรื่องลูกก่อนได้ปะเมื่อวานเลยพี่เลี้ยงผมอะเขาก็พาลูกผมเข้าไปนอนห้องของพี่เลี้ยงเนาะคือห้องที่ลูกผมใช้นอนนั่นแหละแล้วแม่งจังหวะแบบพี่เลี้ยงเขาออกมาทำน้ำทำอะไรกินอย่างเงี้ยลูกผมแม่งแบบว่าลุกขึ้นมานั่งอะแล้วก็ตบเบาะข้างๆอะมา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 นั่งนี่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 แล้วก็หัวเราะคนเดียวไอ้ลูกคนเล็กอะไอ้เรื่องแบบนี้ลูกคนโตผมไม่เคยเกิดเลยนะมาเกิดกับไอ้ลูกคนเล็กเนี่ยแล้วก็ในหมู่บ้านอะมันมีบ้านหนึ่งแล้วกันที่เขาชอบเล่นกับลูกผมคือเขาจะชอบออกมาเดินออกกำลังกายเนาะแล้วเวลาเจอลูกผมอะก็จะแบบเป็นยังไงมั่งโอ้โหโตแล้วเดินเก่งก็คือเหมือนเขาจะชอบแซวทักทายลูกผมใช่ปะและล่าสุดคือเขาป่วยหนักเลยแล้วเดินทางกลับไปที่ต่างจังหวัดแล้วเขาก็ไปเสียชีวิตที่นั่น แต่ตัวบ้านเขาว่าอยู่ที่นี่อยู่ในหมู่บ้านผมนี่แหละแล้วลูกผมเวลาเดินผ่านบ้านหลังนั้นอ่ะมันชอบหันไปสวัสดีจ้าที่หน้าบ้านเขาว่าหันแบบหันเข้าบ้านเขาแล้วก็สวัสดีจ้าอย่างเงี้ยแบบผมว่าลูกผมคนนี้น่าจะมีเซนส์ไอคนโตไม่น่ามีไอคนเล็กเนี่ยไม่แน่ผมว่าเดี๋ยวน่าจะได้มีประสบการณ์น่ากลัวน่ากลัวหลอนๆแปลกๆมาให้ได้เล่าบ่อยๆแน่เลยเรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่ relate กับชีวิตผมช่วงนี้มากๆเลยคือชื่อเรื่องว่าเด็กเท่านั้นที่มองเห็น เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับพ่อกับลูกสาว ซึ่งเรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนลูกสาวเขาอายุประมาณ3ขวบเรื่องเล่ามันจะมีอยู่ว่าลูกสาวของผู้ชายคนนี้จะชอบพูดเรื่องแปลกๆออกมาด้วยสีหน้าที่แบบไร้เดียงสาพร้อมกับชี้นิ้วไปยังจุดที่มองเห็นเหมือนเช่นชี้ไปที่กำแพงอะไรเงี้ยแล้วก็จะชอบพูดประมาณว่ามีหัวกะโหลกที่หน้าต่างด้วยมีคุณลุงเข้ามาในบ้านด้วยอะไรแบบเนี้ยเป็นประโยคที่น่ากลัวแหละฟังแล้วดูแบบเอ้ยอะไรวะซึ่งทุกครั้งอะตัวคุณพ่อหรือตัวผู้ชายเขาก็จะหันไปดูเนาะแต่ก็จะไม่เคยเห็นในสิ่งที่ลูกสาวพูดเลยสักครั้งก็เช่นแบบอย่างมีหัวกะโหลกที่หน้าต่างด้วยซึ่งแน่นอนมันไม่มีอยู่แล้วและด้วยความที่ลูกสาวเขาอะพูดด้วยสีหน้าไร้เดียงสาตัวผู้ชายก็เลยชอบจะคิดไปว่าลูกคงเป็นการหัดพูดเล่นๆแบบหัดพูดก็เลยพูดอะไรโมโมซัวๆแต่มันมีอยู่วันหนึ่งละกันที่ทำให้ความคิดของคุณพ่อเขาหรือผู้ชายคนเนี้ยต้องเปลี่ยนไปเลยก็คือวันนั้นอะลูกสาวเขาอะได้เอาสมาร์ทโฟนของคุณพ่อไปเล่นแล้วก็กดไปที่ฟังก์ชันถ่ายรูปเด็กก็แตะแตะแตะจนบังเอิญไปถ่ายติดรูปรูปหนึ่งเป็นรูปท้องฟ้าและตรงกลางของบริเวณรูปอะดันถ่ายติดดวงตาของคน คือเห็นเป็นดวงตาเลยลูกสาวก็เอารูปนั้นแหละที่บังเอิญถ่ายติดมาให้คุณพ่อดูพร้อมกับพูดคุณพ่อว่าเนี่ยบนฟ้ามีลูกตาด้วยตัวคุณพ่อก็ตกใจเล็กน้อยหลังจากที่เห็นรูปที่ลูกสาวมาให้ดูเนาะแล้วก็เริ่มคิดในใจแล้วว่าหรือที่ผ่านๆมาสิ่งที่ลูกสาวพูดมันคือความจริงวะหลังจากเหตุการณ์ถ่ายรูปลูกตาจบลงมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่คำพูดของลูกสาวทำให้คุณพ่อตกใจมากๆก็คือว่าลูกสาวกำลังนั่งเล่นตุ๊กตาอยู่ในห้องนอนของตัวคุณพ่อนะและในห้องของคุณพ่อมันมีหมวกแขวนไว้อยู่ที่กำแพงหลายๆใบเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเอาหมวกเป็นเครื่องประดับภายในห้องจังหวะนั้นเองขณะที่ตัวคุณพ่อเขาอะนั่งหันหลังให้หมวกนะลูกสาวเขาก็ชี้นิ้วไปที่หมวกที่กำลังแขวนอยู่เว้ยพร้อมกับหัวเราะเหมือนเด็กชี้ไปที่อะไรที่มันตลกเห็นอะไรตลกแล้วก็หัวเราะอะไรเงี้ยนะคุณพ่อเขาเลยถามลูกแบบมีอะไรครับลูกหัวเราะอะไร ลูกสาวเขากลับตอบด้วยใบหน้าแบบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ว่าเนี่ยมีหน้าโผล่มาจากกำแพงด้วยแหละตัวคุณพ่อเขาพอดีอย่างเงี้ยนึกออกไหมหลังจากเจอไอเหตุการณ์ลูกตาแล้วก็เริ่มคิดว่าสิ่งที่ลูกสาวพูดมันคือเรื่องจริงไม่กล้าที่จะหันไปดูแต่ก็กลัวจะเป็นอันตรายต่อตัวลูกเนาะก็เลยค่อยๆหันหน้ากลับไปที่กำแพงที่หมวกแขวนอยู่เว้ยค่อยๆค่อยๆจนหันไปฟึบมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ตรงนั้นอย่างที่ลูกว่าซึ่งจนเวลาผ่านไปจนลูกสาวเขาโตขึ้นมากแล้วและกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่5ตัวคุณพ่อก็มักจะถามลูกนะว่าจำในสิ่งที่ตัวเองเคยพูดสมัยเด็กได้บ้างไหมอะไรเงี้ยแต่ลูกสาวเขากลับพูดว่าไม่เลยไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าตัวเองเคยเล่าอะไรแบบนั้นหรือพูดแบบนั้นให้พ่อฟังนั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าเด็กมันมักจะมีสัมผัสพิเศษเหมือนกันที่แบบว่าเห็นอะไรที่ผู้ใหญ่ไม่เห็นแล้วมันก็มีเรื่องของคนคนหนึ่งละกันที่เขาแชร์มาเกี่ยวกับประสบการณ์ประมาณนี้ตัวคนที่แชร์ประสบการณ์เนี่ยสมัยนั้นอะเขาทำงานอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีตัวเขาอยากจะเช่าคอนโดที่มันอยู่ใกล้ๆห้างแล้วก็ไม่ไกลจากตัวนิคมนักซึ่งตัวผู้เล่าเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอประกาศเช่าคอนโดแห่งหนึ่งแล้วกันพอได้ไปดูห้องแล้วก็ได้เจอตัวเจ้าของห้องเนี่ยก็โอเคเจ้าของห้องเป็นผู้หญิงน่าจะอายุประมาณ30หน่อยๆแต่งงานแล้วมีลูกแล้วก็เลยได้ถามถึงสาเหตุว่าทำไมถึงปล่อยห้องนี้ให้เช่าเพราะว่าของใช้ส่วนตัวก็ยังอยู่แล้วก็ห้องก็ยังดูใหม่ยังดูดีอยู่อะไรเงี้ยตัวเจ้าของห้องก็เลยให้เหตุผลประมาณว่าสามีเขาอะเพิ่งเสียชีวิตจากอุบัติเหตุก็เลยอยากปล่อยห้องเช่าห้องนี้เพราะว่าตัวเองอะจะได้ย้ายกลับไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัดที่อื่นที่ไม่ใช่ที่นี่อะไรเงี้ยแต่จังหวะนั้นเองอะสิ่งที่ทำให้ผู้เล่าเนี่ยเขาตัดสินใจไม่อยากจะเช่าห้องนี้ก็คือเด็กคนที่คนเช่าเจ้าของห้องเขาพามาด้วยวิ่งไปที่เตียงแล้วก็ทำท่าโผล่เหมือนจะกอดอะไรบางอย่างเหมือนเวลาเจอผู้ใหญ่ที่เรารักแล้วจะวิ่งเข้าไปกอดเด็กคนนั้นวิ่งไปที่เตียงเว้ยแล้วตะโกนคำว่าพ่อแล้วก็ทำท่าเหมือนกอดแล้วพุ่งไปที่เตียงนั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจไม่เช่าห้องนี้เลยจบ